สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูอ้อยนะคะ และสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกิจวัตรของเราต้องมาเล่นเกม ยี่สิบสี่ กันก่อนนะคะลูก เริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งนะคะ เลขโดดตัวแรกที่กำหนดมาให้คือ แปด เจ็ด สี่ และสองค่ะ เริ่มจับเวลากันเลยนะคะลูกหมดเวลาแล้วนักเรียนคงจะคิดได้แล้วใช่ไหมคะว่าจะใช้วิธีการใดเพื่อให้ได้คำตอบเป็น ยี่สิบสี่ ถ้ายังคิดไม่ได้มาดูแนวทางที่คุณครูจะเฉลยให้ดูนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะครูนำเจ็ดคูณสี่ค่ะ ได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ ต่อด้วยค่ะ อ่า อ่า เราใช้สองตัวนี้ไปใช่ไหมคะลูก ต่อด้วยเรานำแปดหารสองต่อนะคะลูกก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับสี่ สุดท้ายก็นำ ยี่สิบแปด ลบ สี่ ก็จะเหลือคำตอบเท่ากับ ยี่สิบสี่ ค่ะ มาต่อกันที่ข้อที่สองนะคะ เลขโดดตัวแรกคือ สอง เก้า สี่ และ หก ค่ะ จับเวลาค่ะหมดเวลาอีกแล้วนะคะ คุณครูคิดว่าหลายคนคงจะคิดออกแล้ว แต่ถ้าใครยังคิดไม่ออกก็มาดูที่เฉลยคุณครูนะคะลูก ขั้นตอนแรกค่ะ ครูใช้ เก้า ลบ หก เราจะเหลือผลลบเท่ากับ สาม นะคะ ใช้ เก้า ใช้ หก นะคะ ต่อไปค่ะลูก นำ สี่ คูณกับ สองได้ผลคูณเท่ากับ แปด ตอนนี้เราใช้ครบแล้ว เราจะเหลือจากผลที่ได้จากการนำตัวเลขทั้งสี่แล้วนะคะลูก ต่อไปเราก็นำ สาม คูณ แปด ได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบสี่ ค่ะ ลำดับต่อไปเราก็จะมาเฉลยการบ้านนะคะ ซึ่งได้มอบหมายให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะเริ่มกันที่ข้อหนึ่งใหญ่นะคะ ใส่หมายเลขข้อเพื่อแสดงชนิดของมุม เริ่มกันที่ข้อหนึ่งนะคะ ในรูปที่หนึ่ง เมื่อเรานำกระดาษที่พับเป็นมุมฉากมาวางทาบ เราจะเห็นว่าในแกนแนวนอนนะคะ ทับสนิทพอดี ส่วนแขนนะคะ ของมุมอีกหนึ่งด้านเนี่ยมีขนาดเล็กกว่ากระดาษที่พับเป็นมุมฉาก ในข้อที่หนึ่งนั้นจึงเป็นมุมอะไรคะลูก มีขนาดเล็กกว่าหนึ่งมุมฉากก็คือมุมแหลมนะคะ ต่อไปค่ะรูปที่สองเมื่อเรานำกระดาษที่พับเป็นมุมฉากมาวางทาบเราจะเห็นว่านะคะแขนของมุมด้านหนึ่งมีขนาดเล็กกว่ากระดาษที่พับเป็นมุมฉาก ในข้อที่สองจึงเป็นมุมแหลมอีกเช่นเดียวกัน มาถึงรูปที่สามสังเกตมุมนะคะจะอยู่ด้านนอกเห็นไหมคะลูก ดังนั้นเราไม่ต้องวัดเลยนะคะในรูปที่สามจึงเป็นมุมอะไรคะลูกมุมกลับ ต่อที่รูปที่สี่ค่ะนำกระดาษที่พับเป็นมุมฉากนะคะมาวางทาบจะเห็นว่า ทับสนิทพอดีทั้งสองด้านในรูปที่สี่จึงเป็นมุมอะไรคะลูกมุมฉาก มาที่ข้อที่ห้านะคะ วางกระดาษที่พับเป็นมุมฉากจะเห็นว่าในแกนแนวนอนนั้นทับสนิทพอดีส่วนแนวตั้งจะเห็นว่าแขนของมุมมีขนาดใหญ่กว่า กระดาษที่พับเป็นมุมฉากจึงเป็นมุมป้านนะคะ ข้อที่หกเช่นเดียวกันค่ะเป็นลักษณะเส้นตรงแบบนี้แน่นอนเลยค่ะเป็นมุมอะไรคะลูกมุมตรง มาต่อกันที่ตอนที่สองนะคะเขาให้นักเรียนตอบคำถาม เราจะนำกระดาษที่พับเป็นมุมฉากมาวางทาบที่มุมทั้งสี่มุมของรูปแรกก่อนนะคะ เราจะเห็นไหมคะว่าแนบสนิทพอดีหมดเลย เราตอบได้แล้วใช่ไหมคะว่า ในรูปที่หนึ่ง เป็นมุมชนิดใดเดี๋ยวเราค่อยไปตอบคำถามกันนะคะมาต่อกันที่รูปที่สองค่ะเมื่อเรานำกระดาษที่พับเป็นมุมฉากมาวางทาบทั้งสามมุมเป็นรูปสามเหลี่ยมจึงมีเพียงสามมุมนะคะลูก ใน มุมแรกจะเห็นว่าแนบสนิทพอดีเพียงด้านเดียวส่วน ในแกนแนวตั้ง มีขนาดเล็กกว่ากระดาษที่พับเป็นมุมฉากมาที่มุมที่สองแนบสนิททั้งสองด้านนะคะ และมุมที่สาม วางทาบในแกนนี้นะคะแนบสนิทพอดีส่วนอีกหนึ่ง ด้านนะคะเห็นไหมคะมีขนาดเล็กกว่ากระดาษที่พับเป็นมุมฉาก มาถึงรูปที่สามมุมที่หนึ่งก็เช่นเดียวกันค่ะมีขนาดเล็กกว่า กระดาษที่พับเป็นมุมฉากในมุมที่สองนะคะมีขนาดใหญ่กว่ากระดาษที่พับเป็นมุมฉาก และในมุมที่สามมีขนาดเล็กกว่า มุมฉาก คราวนี้เรามาตอบคำถามกันค่ะรูปใดที่มีมุมฉากหนึ่งมุมมุมแหลมสองมุม รูปอะไรเอ่ย เห็นไหมคะมีขนาดเล็กกว่าต้องเป็นมุมแหลมใช่ไหมคะแล้วก็เป็นมุมฉากหนึ่งมุมดังนั้นในข้อที่หนึ่งตอบรูปที่สองค่ะต่อไปค่ะรูปใดมีมุมฉากสี่มุมคะ ดูง่ายเลยค่ะรูปที่หนึ่งต่อไปค่ะเราเหลือเพียงรูปสุดท้ายมีมุมป้านหนึ่งมุม รูปไหนคือมุมป้านคะ มุมที่สองนี่คือมุมป้าน มุมแหลมสองมุมนี้ ดังนั้นในข้อสามจึงตอบรูปที่สามค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะลูก สำหรับการเรียนของเราในวันนี้ก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่เก้านะคะ เรื่องของรูปเลขาคณิตและการวัดค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ไปที่หน้า สองร้อยสิบหก ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดทบทวนกันก่อนนะคะลูก ชนิดของมุม แบ่งตามขนาดของมุมมีทั้งหมด ห้า ชนิดได้แก่ มุมที่หนึ่งนะคะลูก มุมฉาก เป็นมุมที่มีขนาด เก้าสิบ องศา ให้นักเรียนสังเกตกระดาษที่พับเป็นมุมฉากนะคะ เมื่อเรามาวางทาบวัดมุม เราจะเห็นว่า ทับสนิทพอดีทั้งที่เป็นแกนแนวตั้งและแกนแนวนอน ต่อที่มุมที่สองนะคะลูก คือมุมตรง เป็นมุมที่มีขนาดสองมุมฉาก เมื่อเรานำกระดาษที่พับเป็นมุมฉากมาวางทาบดู เราจะเห็นว่านะคะ มีขนาดเท่ากับสองมุมฉาก เห็นไหมคะลูก ด้านซ้ายหนึ่งมุมฉาก ด้านขวาอีกหนึ่งมุมฉาก เป็นสองมุมฉากนะคะ ต่อไปเป็นมุมที่สามค่ะ มุมป้าน เป็นมุมที่มีขนาดใหญ่กว่าหนึ่งมุมฉาก แต่เล็กกว่าสองมุมฉากให้นักเรียนสังเกตนะคะ เมื่อเรานำกระดาษที่พับเป็นมุมฉากมาวางทาบวัดมุม เราจะเห็นว่าในแกนของแนวนอนนั้นทับสนิทพอดี แต่พอมาถึงแนวตั้ง แขนของมุมมีขนาดใหญ่กว่ากระดาษที่พับเป็นมุมฉาก เห็นไหมคะลูก เพราะฉะนั้นนะคะ มุมป้านเนี่ยจึงเป็นมุมที่ใหญ่กว่าหนึ่งมุมฉาก แต่เล็กกว่าสองมุมฉาก ต่อที่มุมที่สี่นะคะ มุมแหลมค่ะ เป็นมุมที่มีขนาดเล็กกว่าหนึ่งมุมฉาก ให้นักเรียนสังเกตกระดาษที่พับเป็นมุมฉาก เมื่อมาวางทาบวัดมุม จะเห็นว่าแขนของมุมมีขนาดเล็กกว่ากระดาษที่พับเป็นมุมฉาก เห็นไหมคะลูก มุมแหลมเป็นมุมที่มีขนาดเล็กที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะ มุมสุดท้ายคือ มุมกลับ เป็นมุมที่มีขนาดใหญ่กว่าสองมุมฉาก แต่เล็กกว่าสี่มุมฉาก ก็คือมีขนาดใหญ่กว่ามุมตรงนะคะ แต่มีขนาดไม่ถึงสี่มุมฉากนะคะลูก นักเรียนทราบไหมคะว่าสี่มุมฉากมีกี่องศา มีทั้งหมดนะคะ สามร้อยหกสิบ องศา เพราะฉะนั้นมุมตรงคือครึ่งหนึ่งของสี่มุมฉากก็ต้องมีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะลูก เมื่อเราทบทวนความรู้ไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาทดสอบความรู้ของเรากันนะคะว่าเมื่อเราใช้กระดาษที่พับเป็นมุมฉาก วัดว่ามุมในข้อใดเป็นมุมชนิดใด คงไม่ยากเกินไปสำหรับนักเรียนแล้วใช่ไหมคะ เริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ นักเรียนดูนะคะ คุณครูจะใช้เส้นประนะคะ แทนกระดาษที่พับเป็นมุมฉาก ดูที่แนวตั้งและแนวนอน จะเห็นว่าทับสนิทพอดีทั้งสองด้าน ดังนั้นเป็นมุมชนิดใดคะลูก มุมฉากนั่นเองค่ะ มาต่อที่ข้อที่สองนะคะ คุณครูใช้กระดาษวางทาบที่แกนแนวนอน เห็นไหมคะ แล้วก็แกนแนวตั้ง จะเห็นว่าแขนของมุมมีขนาดเล็กกว่ากระดาษที่พับเป็นมุมฉาก ดังนั้นเมื่อมีขนาดเล็กกว่าหนึ่งมุมฉากจึงเป็นมุมชนิดใดคะลูก มุมแหลมนั่นเองค่ะ ข้อสามนะคะ เช่นเดียวกัน เมื่อเราใช้กระดาษที่พับเป็นมุมฉากมาวางทาบ เริ่มจากแกนแนวนอนจะเห็นว่าทับสนิทพอดี มาที่แกนแนวตั้ง จะเห็นว่าแขนของมุมนะคะ มีขนาดใหญ่กว่ากระดาษที่พับเป็นมุมฉาก ดังนั้นในข้อสามเป็นมุมป้านค่ะ มาถึงข้อที่สี่ จากการใช้สายตาสังเกตนักเรียนก็พอจะตอบได้แล้วใช่ไหมคะว่า ในข้อที่สี่นั้นเป็นมุมชนิดใด ถ้าคุณครูใช้กระดาษที่พับเป็นมุมฉากมาวางทาบ ในแกนแนวนอนจะทับสนิทพอดี แต่พอมาถึงแกนที่เป็นแนวตั้ง จะเห็นว่าแขนของมุมมีขนาดเล็กกว่า เห็นไหมคะ เล็กกว่ากระดาษที่พับเป็นมุมฉาก ดังนั้นในข้อที่สี่จึงเป็นมุมแหลมค่ะ ข้อที่ห้านะคะลูก ใช้กระดาษที่พับเป็นมุมฉากวางนะคะ จะเห็นว่าแกนแนวนอนนะคะ ทับสนิทพอดี ส่วนแกนแนวตั้งก็เช่นเดียวกันนะคะ ทับสนิทพอดี ดังนั้นในข้อที่ห้าจึงเป็นมุมฉาก ต่อกันที่ข้อที่หกค่ะ สังเกตด้วยสายตาก็พอจะเดาได้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นมุมชนิดใด แต่เพื่อความแน่ใจเราก็ต้องใช้การวัดนะคะลูก ใช้กระดาษวางทาบที่แกนแนวนอน ทับสนิทพอดี มาที่แกนแนวตั้ง จะเห็นว่าแขนของมุมนะคะ มีขนาดเล็กกว่ากระดาษที่พับเป็นมุมฉาก ดังนั้นข้อหกจึงเป็นมุมแหลมค่ะ สำหรับข้อที่เจ็ดนะคะ เช่นเดียวกันทั้งข้อเจ็ดและข้อแปด นักเรียนสามารถที่จะตอบคุณครูได้ไหมคะว่าเป็นมุมชนิดใด มีขนาดใหญ่กว่าหนึ่งมุมฉากแน่นอนค่ะ แต่เรามาพิสูจน์กันนะคะ วางกระดาษที่พับเป็นมุมฉากนะคะ วางทาบไปที่แกนแนวนอนจะเห็นว่าทับสนิทพอดี ส่วนในแกนแนวตั้ง มุมที่กำหนดมาให้นะคะ ที่แขนของมุมจะมีขนาดใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นเมื่อใหญ่กว่าหนึ่งมุมฉากจึงเป็นมุมป้าน ข้อแปดก็เช่นเดียวกันนะคะ ใช้วิธีการวัดเช่นเดียวกัน วางทาบในแกนแนวนอนทับสนิทพอดี มาถึงแกนแนวตั้งนะคะ จะเห็นว่าแขนของมุมมีขนาดใหญ่กว่าหนึ่งมุมฉาก ดังนั้นในข้อแปดจึงเป็นมุมป้านอีกเช่นเดียวกัน มาถึงข้อที่เก้า คุณครูเคยแจ้งให้นักเรียนทราบว่าจากการสังเกตนักเรียนคอยดูนะคะว่าถ้าเขาเขียนนะคะ การแทนมุมอยู่ด้านนอกนะคะ อยู่ด้านนอกมุมแบบนี้ ปกตินักเรียนจะเห็นว่าเขาจะเขียนอยู่ด้านในใช่ไหมคะ มุม จะอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ในข้อเก้าและข้อสิบเนี่ยไปอยู่ด้านนอกหมดเลย เมื่อมุมไปอยู่ด้านนอกแบบนี้ แน่นอนเลยค่ะ เป็นมุมชนิดใดคะลูก เป็นมุมกลับค่ะลูกขายากไหมคะลูก ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ชนิดและสมชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เรามาดูนะคะ มุมของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกันก่อนนะคะลูก กำหนดรูปสี่เหลี่ยมมาให้ทั้งหมดสี่รูป นักเรียนดูนะคะ เมื่อเราใช้กระดาษที่พับเป็นมุมฉากนะคะ ไปวัดมุมของรูปสี่เหลี่ยมทั้งสี่รูป เราจะพบว่ารูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะมาต่อกันที่มุมของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะลูก มาดูตัวอย่างสิ่งของที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกัน รูปแรกนะคะ เป็นปกหนังสือ ตัวอย่างที่สองเป็นธนบัตรค่ะ และสามคือไม้บรรทัด ถ้าเราใช้กระดาษที่พับเป็นมุมฉากนะคะ มาวัดมุมนะคะของตัวอย่างที่คุณครูนำมาเสนอนี้นะคะ เราจะเห็นว่าปกหนังสือ ธนบัตร และไม้บรรทัด จะมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากทั้งสิ้นเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของชนิดของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากชนิดแรกคือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นักเรียนสังเกตที่รูปก่อนนะคะ เราจะเห็นว่าคำว่ารูปสี่เหลี่ยมหมายถึงมีสี่ด้าน มีสี่มุม และเป็นรูปปิดนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากชนิดที่สองนะคะลูก ให้นักเรียนสังเกตที่รูปนะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีสี่ด้าน มีสี่มุม และมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนะคะลูก รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน แต่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน ด้านที่ยาวกว่าเรียกว่าด้านยาว ส่วนด้านที่สั้นกว่าเรียกว่าด้านกว้าง มาดูตัวอย่างนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ที่คุณครูจะนำเสนอให้นักเรียนดูต่อไปนี้ว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากชนิดใด เริ่มจากโทรศัพท์มือถือค่ะ นักเรียนว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากชนิดใดคะลูก รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะต่อไปค่ะ จากรูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมประกอบกันหลายๆรูปนะคะ ให้สังเกตแต่ละรูปให้ดีค่ะ จะมีขนาดเป็นอย่างไรคะลูก จะมีด้านแต่ละด้านยาวเท่ากัน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวอย่างที่สองจึงเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มาถึงตัวอย่างที่สามค่ะ เป็นไม้บรรทัด ยังจำได้อยู่ไหมคะจากสไลด์ต้นๆที่คุณครูนำเสนอไปในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ไม้บรรทัด เป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดคะลูก รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และรูปสุดท้ายค่ะ ลูกเต๋า ประกอบไปด้วยรูปสี่เหลี่ยมหกด้าน นำมาประกอบกันเป็นลูกเต๋าหนึ่งลูก แต่ละด้านจะมีความยาวทุกด้านเท่ากัน เพราะฉะนั้นรูปของลูกเต๋าจึงเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะลูกก็คือการมอบหมายการบ้านนะคะ ให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นักเรียนดูที่ตอนแรกนะคะลูก เขาให้นักเรียนนะคะขีดเครื่องหมายถูกหน้าข้อ รูปที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ถ้าข้อใดไม่ใช่นะคะ นักเรียนปล่อยว่างไว้นะคะ ลูกไม่ต้องกากบาทนะคะลูก ในตอนที่สองค่ะ เขาให้นักเรียนวงตัวอักษรนะคะ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ต่อกันที่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ในตอนแรกให้เติมตัวจอจานถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และเติมตัวผอผึ้งถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถ้ารูปใด ไม่ใช่รูปที่โจทย์ต้องการทราบ นักเรียนก็ปล่อยไว้เฉยๆนะคะ ลูกไม่ต้องใส่อะไรลงไปนะคะ ต่อกันที่ตอนที่สองให้นักเรียนตอบคำถาม มีคำถามอยู่ทั้งหมดสามข้อ แต่ในสามข้อนี้นะคะ นักเรียนต้องอ่านคำถามทีละบรรทัดนะคะลูก ถ้าต้องมีการวัดความยาวนะคะ นักเรียนก็วัดให้ถูกต้องนะคะ ด้านที่ยาวกว่านะคะ เรียกว่าด้านยาว ส่วนด้านที่สั้นกว่าเราเรียกว่าด้านกว้างนะคะลูก สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ รวมทั้งชนิดของรูปสี่เหลี่ยมทั้งสองชนิดก็คือ หนึ่ง รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และ สอง รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าไว้เพียงเท่านี้ เราจะไปพบกันใหม่ในวันต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะลูก บ๊ายบายค่ะ